แต่ว่าปีนี้ผมมาปีนี้ทำไมรู้สึกว่าอ้วนมากเลยนะครับ
มาเดี๋ยวมีแต่คนก็มาผมทางผมเนี่ยพูดนี้ครับ
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ สวัสดีควานมา
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาเยี่ยม คุณพี่ชัยยา หรือว่าพลายชัยยานะครับ ก็เปิดช่องใหม่ป่ะ
เปิดช่องใหม่ครับ
ชื่อช่อง
นายชัยยาเข้มแฟมิลี่
พลายชัยยาไข่เค็มแฟมิลี่
เข้ม แฟมิลี่
อ๋อฝากแม่ FC ไปติดตาม
ฝากด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ เพิ่งเปิดได้กี่วันแล้ว
ก็ได้เมื่อวันสองวันเลยนะ
อ๋อกำลังเปิด
กำลังเปิด
กำลังเปิดกำลังเปิด
ขึ้นพื้นที่เลยออก
อ๋อ
แค่นึงแล้วก็ ไม่กล้าไปเอา
ช่วงนี้ตกมัน
ยังครับ
ใกล้
ไม่ยังไม่รู้ครับว่าเขาไม่เคยนี่เพิ่งอ้วนปีนี้เลย
อ๋ออยู่ในระหว่าง
ช่วงนี้เพิ่งอ้วนเลย
ช่วงนี้
ปกติก่อนมาก็เห็นไม่เคยอ้วนครับ
อยู่ โอ้อ้วนนะครับนี่ ก็เป็นช้างที่ ดูแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนกันนะครับนี่ เหมือนมีเนื้อมีนวล ใช่ไหม ใช่ไหมควานมา
ครับมีเนื้อมีนวลแน่
มีเนื้อมีนวลนะครับนี่ ก็ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
25 26
ประมาณ20 กว่า
ครับ20 กว่า
20 กว่าแล้วนะครับนี่
เดี๋ยวเราให้เขาอ้วนดูสมบูรณ์ให้แบบ ช่วงนี้ครับดูแลให้เขาแบบ
ก็เรา ไม่กล้าเอาไปไหน
ครับใช่
ขนาดแก้ยังไม่กล้าเลย
ยังไม่กล้าพี่ยัง
คือตอนนี้คือจะมี
หันตามนิดนึงแล้วก็ไม่ค่อยกล้า
คือมีอาการนิดนึง
ระวังไว้ก่อน ระวังไว้ก่อน
เขาเรียกว่ามีอาการกระโดดใส่หรือเปล่า
เพราะว่าเขาไม่เคยได้อ้วนแบบนี้ครับ
อ๋อ ไม่เคยอ้วนขนาดนี้
ไม่เคยอ้วนครับ
คือปีนี้คือรู้สึกว่าจะอ้วนนะครับ FC ก็เป็นช้างที่
เต็มเลยเพราะว่า
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เอกลักษณ์คืองาครับผมมีเอกลักษณ์ที่งา
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเป็นช้างที่มีงา ตรงเลยนะครับนี่งาตรงแล้วก็เสมอ
เรากินเป็นเรือเฟือแล้วครับนี่
แต่ความสูงก็ พอดี
ตัวนี้ครับ
ก็ถือว่า
สม ส่วน
สมส่วน อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้
เทียบกับพายแก้วก็ลูกกับพ่อแล้ว
แต่ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่เทียบกับพี่แก้วของเราก็คนละหุ่นครับ
คนละไซส์ครับ
มองคนละสไตล์
กับนิ้วก้อยนิ้วโป้แล้ว
นี่ครับซูมให้ดู ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่าง
ไปมาดัง
เหมือนคล้ายๆจะตกมันนะครับ FC
เพราะว่าไม่เคยตั้งแต่ผมเลี้ยงมาก็ยังไม่เคยเห็นเขาตกมัน
อ๋อยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นเลยผมก็
ก็รู้สึกเสียวๆ
เพิ่งอัดให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อลองให้กิน
ครับ
ดูเยอะๆ
ตั้งแต่เลี้ยงมาก็ไม่เคยอ้วนครับเพิ่งมา
เพิ่งมาขึ้นมาปีนี้
เพิ่ง มาเลยครับปีนี้
อ๋อ
ลองดูครับให้เขาอินแบบ ว่าในใจเขาจะเป็นยังไง
โอ้งาออกเร็วเนาะ งาออกเร็วมากเลยนะครับนี่ ดูครับ งานี่โอ้สุดยอดจริงๆเลย
ไม่ไป
ก็ไม่ได้ไปไหนช่วงนี้
ไม่ไปไหน
ขนาดแกยังไม่กล้าเข้าเลย
นี่เอาถังมาให้เล่นน้ำทั้งวัน
เป็นช้างนิสัยส่วนตัวนี่คือค่อนข้างที่จะ
ครับ
เขาเรียกว่างุนงิด
ครับ นิสัย
นักเลง
ครับนักเลงแน่นอน
นักเลงง่ายๆเลยภาษาบ้านเราคือนักเลงครับ
แบบว่าไม่โกหกเลย
นักเลงครับ คือ
พูดแบบตรงๆไปเลยนักเลง
เขาเรียกว่า นิสัยมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมนะครับ
ครับใช่เพราะว่า
ก็คือเราไม่ได้มาไป เรื่องพวกนี้นี่ไม่ได้บอกเขานะครับเรื่องนิสัยอย่างนี้นี่ คือเขาเป็นมาเองของเขาเองเลยนะครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้กันว่าเราไม่ได้จับตั้งแต่เล็ก
ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่ นิสัย
ครับ
บางตัวบางเชือกอาจจะ ออกนิสัยตั้งแต่เล็กๆหน่อยโตขึ้นก็ดี บางตัวก็ ไม่ออกตอนเล็กๆก็นิสัยดีพอโตขึ้นอาจจะเปลี่ยนนิสัย ก็ ถือว่าพลายชายานี่ก็อยู่ระหว่างกลาง อยู่ระหว่างแบบบางครั้งก็ดีบางครั้งก็มีร้ายบ้าง
ก็โอเคก็นิสัยก็ไม่นี่ครับเพราะว่าเป็น
แต่สำหรับเข้าเพื่อนเข้าฝูงได้ก็สบาย
ไม่ถ้าว่ากับช้างทุก
ด้วยกันไม่เป็นไร
ด้วยกันช้างเล็กช้างอะไรก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรกับควานกับคนอื่นก็ช่าง
กับคนอื่นนี่ครับ
ไม่เป็นไร
ครับ แต่ว่ากับพวกแบบ พวกพานด้วยกันขนาดเจ้าของทุกวันนั้นก็ยังดู
อ๋อ <laughs> ก็เขาเรียกว่า
ระวังไว้ครับ
ต้องระวังนิดนึง ระวังนิดนึง
เราก็ไม่ได้โกหกไม่
ครับผม
FC ทุกท่านนะครับ
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับนี่
เพราะว่าแบบนิสัยดีเราก็พูดไป
ก็เราก็บอกว่าไอ้ตัวไหนดีก็ดีไอ้ตัวไหนที่นักนิสัยเกเรหน่อย
แล้วก็
ก็บอกตรงๆนิสัยนักเลงหน่อยเราก็บอกเลยครับ
พูดแบบความจริง แต่ถ้าพอควานอยู่บนหัวก็
ไม่เป็นไรอันนั้นคืออีกอย่างหนึ่ง
ถ้าควานอยู่ข้างล่างไม่เคย ก็ไม่ได้
อ๋อ ถ้าควานอยู่บนคอแล้วก็ไม่เป็นไร
ครับหมายว่าอ้วนครับปีนี้อ้วนไหมครับ
สบายเลย อ้วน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 
เต็มหมดแล้วหลัง
อ้วนครับอ้วน ครับอ้วนมากเลย
ได้ไหม
หลักส่งอาจารย์นะ
ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะโยนย่างเนี่ยเป็น
แต่ว่าปีนี้ผมมาปีนี้ทำไมรู้สึกว่าอ้วนมากเลยนะครับ
เพื่อ จะให้ ว่าเดี๋ยวมีแต่คนก็ว่าครับทางผมเนี่ยมุนนี่ครับให้กิน ให้กินดูแบบบางคนคิดว่าพร้อมแล้วผมก็
อ้วนครับไม่ผอมหรอก
อยาก ให้เขากินดูบำรุงแบบ
ขนาดนี้ไม่ผอมหรอกขนาดนี้พอดีเลย
ว่าหุ่นเขาแบบนี้นะหุ่นบาง
ครับเอวบางล่างน้อย เอวบางล่างน้อยนะครับนี่
ช่วงนี้ก็
ก็เรื่องงานเรื่องการก็พอใช้ได้นะครับพลายไข่เค็มนี่หรือพลายชายานะครับ ก็ให้งานให้การได้สบาย
ก็ไปได้ครับ
ไปได้ทุกที่
ถ้าควาน
ไปได้ทุกที่เรื่องตื่นไหมมีตื่นอะไรไหม
แต่ว่า ไม่มี
ไม่มีตื่น
ไม่เคยตื่นไม่เคยมีอะไร
คือไปได้ตลอด ไม่ตื่น
ไม่มี
ก็จะดู กังวลหน่อยก็เวลาไปเอา
ครับเวลา
เวลาไปมัดในป่า
ขึ้นลงอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นลง ก็เป็นเขาเรียกว่าต้อง
ปานขึ้นได้แล้วก็
ไม่เป็นไร
โอเค
คือเราต้องระวังตอนเวลาเราเข้าใกล้
ครับใช่
เวลาควานเข้าไปเอาแค่นั้นแหละ ถ้าเราระวังตรงนี้ได้ก็ถือว่าผ่าน
ครับนี่ อันนี้คือผ่านระวังไว้พูดความจริงนะครับไม่ได้โกหก
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับพูดความจริงครับ
แบบทำไม่ได้เขาเราแบบปล่อยจะปล่อยแบบจูงหูนี่ไม่ได้
ครับผม
ทำไม่ได้แบบ นิสัยเขาก็เราต้องระมัดระวังไว้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับนิสัยของเขา คือนิสัยเขาเคยเป็นยังไง เราก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับ
ไว้รักษาไว้ นานๆเดี๋ยวจะให้แม่ซีดูว่า
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตัดได้ถึงนั้นมันจะสวยขนาดไหน
ใช่ครับ ก็ถือว่าออกเร็วเหมือนกันนะครับนี่งานนี่ออกเร็วมากเลยนะครับ
ผมจะให้ดูว่า
ก็ลักษณะของแกนี่ก็เป็นช้างไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นช้างมะขามข้อเดียว
ช้างบางช้างเล็กตัวเล็ก
บาง ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็กตัวสั้น แต่งานี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับนี่งานี่ก็ออกเร็วเหมือนกันครับ
งาก็
ตัดไปตอนนั้นเองเนาะ
ตัดไปเมื่อ
ตกแต่งไปตอนนั้นเองก็ออกเร็วนะครับ
2 ปีใช่ไหม
2 ปี
2 ปีกว่า
2 ปีก็ออกเอาออกเยอะเหมือนกันนะครับวันนั้น
เท่าเดิมนะครับ
อันนี้ก็ยาวเท่าเดิมแล้วนะครับนี่ ก็ฝากแม่แม่ FC ช่วยไปติดตามช่อง
ฝากด้วยนะครับใครชายาไข่เค็มครับแฟมิลี่
พระชายาไข่เค็มแฟมิลี่ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ชายา
ไปเลยครับ